สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้องเป็นประจำเหมือนเดิม เขาส่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับฟังพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากดติดตาม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเป็นแนวทางพี่น้องส่องเป็นแนวทาง พัฒนาไก่ <coughs> อันใดที่ผมพัฒนาแล้ว ผมเห็นเชิงส้นมันแล้ว ผมสิมาเว้าสู่ฟังสำหรับผู้อยากพัฒนา <coughs> อืมผมเป็นคนบ่คือหมู่จักหน่อยก็คือพัฒนาผมมักอยากเอาทดลอง มันออกมาเชิงชนแบบใดผมมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง มือใหม่มือเก่าผู้พัฒนาไก่ใหม่อืมผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดตามก็ได้ หรือผู้ใดเบิ่งแล้วผ่านก็ได้ อืมสำหรับน้องนุ่งก็ได้ ผู้พัฒนาไก่หรือผู้กำลังพัฒนาไก่อยู่อืมสวัสดี เป็นไดน้อทั้งนครสวรรค์ฉะเชิงเทราแปดริ้วขอนแก่นอุบลเป็นไดน้ออุบลทั้งอุบล อุบลยโสพี่น้อง อีสานบ้านเฮาอืมส่วนมากผมสิเว้าเป็นภาษาบ้านเฮาล่ะพี่น้องอืมเข้าเรื่องเลยพี่น้องเว้าหลายมันสิโดนผู้บางคนอ่าเพิ่นอยากฟังเพิ่นก็สิว่าเว้าโดนนะอืม <coughs> สำหรับน้องนุ่งก็คือมื้อนี้สิมาคุยเรื่องพัฒนาไก่อ่าพอเชิงเชิงหัวบนแหละพี่น้องเชิงเขาเชิงเขาหัวบนแหละเขาปีกแล้วก็รวยขึ้นมานี่แหละเออเอามาพัฒนากับแม่ม้าล้อกับแม่ม้าลำวงแบบม้าฉลับนี่แหละอืมพอม้าล้อใส่กับเชิงหัวบน พอเด้พอเป็นเชิงหัวบน แม่เป็นม้าล้อหรือม้าลำวงอืมผมสิมาคุยเชิงชนพัฒนาผมไปลองมา <coughs> ที่ผมโพสต์ลงไปนั่นล่ะอืมเอาไปเช็คเบิ่งเชิงชนมาแล้วมาเว้าสู่ฟัง ก็คือลูกมันออกมาน่ะพี่น้อง ลูกมันออกมาสิเป็น <coughs> สิเป็นกันข้อตีเข่าสองข้อเลยอืมเข่าสองข้อแล้วก็หยิบแผลวงแดงอืมพอมันก็ต้องเป็นแผลวงแดง แม่ก็เป็นแผลวงแดงที่ผมพัฒนา พอเชิงหัวบน เข่าตีสันงอน เข่ากันข้อเต็ง ตีแผลเนี่ยแผลแผลวงแดงล่ะพี่น้องอ่าที่ผมบอกว่าพัฒนาพอมันนะต้องเล่าให้เข้าใจก่อนอืมเบอร์แข่งอยู่นำ พ่อกับแม่ สำหรับผู้สิพัฒนา ส่วนมากเน้นเบอร์แข้งแผลลึก กับตัวมันแทงดีๆแล้วเอามาใส่ เชิงชนออกมาสิเป็นลักษณะ เข่าสองข้อ อยาก อยากกดตีน้ำ กดตีมันมีแข้งหน้าปากไว้ตีนไว้ หน้าตรงนี่แหละพี่น้องหน้าตรง สองสามแหละแล้วก็เข่าเบียดเบียดตีเบียดตีเข่าปีกรวย คือเข่ากันเลยแหละเข่าดันตีเป็นสายบุกวะเถอะอ่า โตหนึ่งมันอยากเวลามันกันข้อกันแล้ว มันก็อยากแล่นได้ใกล้เนี่ยพี่น้อง แล่นงบแต่ว่าเร็วอ่า เขามาหยิบแผลวงแดงตี เป็น ดันดันเข่าปีกรวย ขึ้นมาตีสันงอน อืม เชิงชนประมาณนี้ แนะนำ สำหรับผู้อยากเฮ็ดหรือผู้บ่เฮ็ดก็แล้วไปฟังแล้วก็ผ่าน อ่า ก็คือเอาไป <coughs> ตีกับหน้างอน ได้ ตีกับเชิงได้ อ่า เชิงชนมันน่ะ กับมาล่อผมบ่รู้อ่า มันสิเป็นไก่เข่า ยิ่งหน้าข้างแน่ เบียดแน่ กันข้อเป็นเชิงน้อยๆพี่น้องเชิงบ่หลายกดเชิงน้อยๆแล้วก็ ปากไว้ตีนไว้ล่ะอยู่น้ำแม่มันอยู่น้ำพ่อมัน แผล ลึกบ่ลึกอยู่น้ำพ่อกับแม่ แนะนำให้เข้าใจ ก็คือพัฒนาออกมาได้เล่นนะพี่น้องได้เล่น คันเอาไปตีกับเชิง กับก๋อยก็ตีได้แหละพี่น้อง ก็เข้าบุกมันก็เข้ากด มันก็ คือมัน ควงใกล้ๆพี่น้องอีกตัวนึงควงใกล้อีกอีกตัวนึงนี่บ่ควง เชิงมันมีสองเชิงเท่านี้ มันให้ลูกมา อีกตัวนึงควง อีกตัวนึงเบียดกับเชิงก็ควงใกล้ๆตีไป แล้วมันก็แล่นออกใกล้ๆแล่นเข้ามากลับมา แล้วเขามาตีมาบุก <coughs> คือไก่แรกๆยกหนึ่งยกสองไป มันก็ยืนสดกันคือเก่าแหละพี่น้อง เห็นมาล่อหลายๆตัวแล่นแล่นแล่นแต่ยกแรก <coughs> ยกสองยกสามมันก็ยืนสดคือเก่า เอาที่แผลแต่ว่าเร็วหัวเร็ว หัวนี่ดิ้นอยู่จังซี่เบียดอยู่จังซี่หัวกด เบียดดันอืม คันไปเจอ ไก่แบบ ชนแบบเสื่องดันๆบ่เป็นนี่ก็คือก็ได้ล่ะพี่น้อง เบียดดันกด เบียดอยู่ใกล้แต่เบียดเนื้อ เชิงออกมาลักษณะนี้ <coughs> อีกตัวหนึ่งบ่แล่นก็เข้ากดตีอยากเชิงเชิงก็บ่ลึกปานใด เข้ากดเข้าเต็งตี เออ เข้ากดเข้าเต็งตีแล้วก็เข้าปีกรวยขึ้นมาตีสันงอน แล้วก็ หมุนตีอยู่เลาะเลาะ ข้ออยู่เลาะ ข้างรัดใส่หูแหละพี่น้องอ่า แต่ว่า มันอยู่นำพอมันนำคันพอทุบหลังมันก็น่าสิทุบหลัง อันนี้นี่ผมบอกพอบ่บ่ได้ทุบหลังใส่ ผมบอกพอเชิงบนตีวงแดง ประมาณนี้พี่น้องเชิงชนมันแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ แต่ว่า แต่ว่าหยิบหยิบหน้าข้างนี่ <coughs> หยิบแข้งหน้าหน้าหน้าข้างนี่ สองสามเลยแหละเออ ตีลำตรงหน้าข้างเนี่ยอ่า แล้วก็มาเบียดเลาะ ข้อทั้งนี้เข่าสองข้อกดตีอ่า ตัวหนึ่ง พอผมพัฒนามัน อีกเชิงหนึ่งตัวหนึ่งเป็นล้อโดนโดนล้อพี่น้องอืม โดนโดนล้อ ที่ผมเอาไปเช็คเบิ่งกับก้อย อ่า บ่ได้ล้อทำเพื่อ ก็เข้าแผลวงแดงเข้าตีเลยแหละเข้า เข้า บดเลยแหละเข้าบดน่ะเออเข้าบดเลยแหละเข้าบดเข้าเบียดแหละเข้าบดเข้าเบียด ยิบตีวงแดงเลยแหละอ่า <coughs> แล้วแผลสิคมบ่คมอยู่กับแม่ กับพ่อมันอืม ผมมาเว้าเชิงชนสู่ฟังสำหรับน้องนุ่งมือใหม่ ผู้อยากพัฒนาผู้อยากคิดผู้บ่กล้า <coughs> อืม นั่นล่ะประมาณนี้พี่น้อง เอาไปใส่หน้างอนก็ได้คันไปใส่ถูกตัวมันถอดแม่นบ่ คันเอาไปเขาคันเอาไปตีกับตัว ที่ไก่ถอดข้อดีๆเนี่ยถอดข้อแล้วยิงอ่ะ ผมว่าสู้ได้เพราะว่ามันเบียดมันเข้าเบียดเลยเด้มันมันมันบ่ได้ล็อกคือมันเข้าเบียดสองข้อเข้าเบียด เข้าเบียดเข้าบด แง่นะดันนะดันเตะดันตีดันแล้วก็ยิบ <coughs> ตีหูตีตีสันงอนนะ อ่าเชิงชนมันน่ะ เข้าดันเข้าเบียด เข้ากด อืม คันตีกับพม่ามันสิดันเบียดเข้าปีกรวยขึ้น แต่ว่าสุดที่ผมเฮ็ดออกมามัน มันบ่ได้ผ่าปีกเด้เออรวยขึ้นหยิบสันงอนเลย เออ ประมาณนี้พี่น้อง เชิงชนแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่มือเก่า คันฟังแล้วก็อยากเฮ็ดก็เฮ็ด <coughs> อืม ช่องผมเป็นช่องมาแนะนำ มีแนวแนวใดมาดีก็มาแนะนำนะเพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาผมก็มาเว้าสู่ฟัง เออ ผมก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีแนวมาแนะนำซ้ำนี่แหละครับอ้าวฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ